สาวแอฟทักษอร โพสต์ประกาศช็อกวงการ เปิดตัวคนรู้ใจใหม่เจ้าของดอกไม้ช่อใหญ่ที่ดูแลกันมาสักพักแล้วค่ะ งานนี้บอกได้เลยว่าสงกรานต์มีเสียดายมาก ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่คุณแม่สายสตรอง อย่างแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญนั้น ได้ออกมาประกาศหย่าขาดกับอดีตคนรัก อย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ดูเหมือนว่าสาวแอฟเธอจะสวยวันสวยคืนละค่ะ เพราะไม่ว่าจะแต่งตัวหรือทำผมอย่างไร เธอก็ดูเป๊ะปังไปซะทุกชุดเลย เห็นแบบนี้แล้วคงต้องบอกว่า ถึงแม้ว่าจะไม่โชคดีในเรื่องของความรัก แต่ในเรื่องของการงานเธอก็ปังสุดๆไปเลยค่ะ ซึ่งในขณะนี้เองสาวแอฟเธอก็มีงานเข้ามาอย่างมากมาย และต่อเนื่องด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบพิธีกร หรือแม้กระทั่งมีคนมาทาบทามให้กลับมาเล่นละครอีกครั้ง ซึ่งทางด้านสาวแอฟเองเธอก็ยินดีที่จะกลับมาค่ะ แต่ก็ต้องอะไรหลากหลายอย่าง งานนี้อีกไม่นานอาจจะได้เห็นสาวแอฟเธอลงจออีกครั้ง และก็ทำเอาชาวโซเชียลนั้นถึงกับฮือฮาสุดๆค่ะ เมื่อสาวแอฟทักษอร เธอได้โพสต์อินสตาแกรมคู่กับช่อดอกไม้ช่อโต พร้อมแคปชั่น เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง งานนี้จึงทำให้เพื่อนๆในวงการและชาวเน็ตนั้นต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายค่ะ โดยบอกว่าสาวแอฟกำลังจะเปิดตัวความรักครั้งใหม่อีกครั้ง ใช่หรือไม่ และล่าสุดนี้เองสาวแอฟทักษอรเธอได้โพสต์ประกาศช็อกวงการค่ะ เปิดตัวคนรู้ใจใหม่เจ้าของดอกไม้ช่อใหญ่ที่ดูแลกันมาสักพักแล้ว งานนี้เมื่อได้เห็นเธอมีความสุขและกำลังจะเริ่มต้นใหม่ ก็แสดงความยินดีกับเธอด้วยค่ะ และก็ขอให้รักครั้งใหม่นี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีตลอดไป และก็ขอให้มีผลงานออกมาอัปเดตให้กับแฟนๆ ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องอีกด้วยค่ะ